สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ทีนี้หน่อยจะมาขอเปิดไพ่นะคะสามใบสั้นๆ ข้อ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ ผลตอบแทนของคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ ในเรื่องของความรักทุกๆสถานะนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะโสดอยู่ หรือกำลังมีคนคุยกำลังศึกษาดูใจใคร หรือกำลังนะคะ คบอยู่หรือคนที่มีคู่นะคะ อยากจะให้ของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ มาบอกนะคะ การันตีให้ทีว่า คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจในความรักนะคะ ผลตอบแทนที่ได้นะคะ คืออะไร นอกจากความสบายใจของเราแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่จะได้รับนะคะ คืออะไร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์จงบอกกล่าวนะคะ หนึ่ง เดี๋ยวดูพร้อมกัน สอง สาม โอเค โอ้โห ทุกคน ทุกคน จริงๆใบเดียวก็ได้แล้วนะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์นะคะ จักรวาลทั้งหลายอยากจะบอกคุณว่า โอ้โห โอ้โห ทุกคน อยากจะบอกเลยว่าแค่ใบเดียวก็การันตีได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์อยากจะบอกว่า คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทุกๆประเภทนะคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนอกจากความสบายใจเลยก็คือ คุณจะต้องได้พบคนที่จะเข้ามาทำให้คุณได้เติมเต็มถึงสิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรู้สึก การเติมเต็มในเรื่องของความรัก การเติมเต็มในเรื่องของครอบครัว คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสด หรือเพิ่งโสด หรือว่าเสียใจกับความรู้สึกเก่าๆมานาน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือคนที่คอยดูแลนะคะ บุคคลในครอบครัวพ่อแม่นะคะ หรือว่าคนรักอยู่ณขณะนี้ หรือคนคนที่กำลังศึกษาดูใจเปิดใจนะคะ กำลังคุยศึกษาดูใจกับใครอยู่ก็แล้วแต่ คุณจงจำเอาไว้เลยว่า คนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจ ยังไงก็จะได้พบเจอนะคะ คนที่มีความรู้สึกเดียวกันกับคุณ เขาถึงบอกว่ามีพลังงานดึงดูดกัน คนที่เหมือนกันจะดึงดูดซึ่งกันและกัน คนศีลเสมอ เอ่อ คนศีลเสมอกัน มีบุญเสมอกันนะคะ เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีเนี่ย จะก้าวเข้ามานะคะ สร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะกับคุณ แล้วเข้ามาอย่างมั่นคง ช้าๆแต่มั่นคง อันนี้อัศวินถือเหรียญ คือคนที่อาจจะไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไม่ไม่ได้วิดวัดไม่ได้ไม่ได้หวือหวาอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้มีความชัดอ่า ไม่ได้มีความรวดเร็วนะคะแต่ว่าคนคนนี้จะก้าวเข้ามานะคะอย่างมั่นคงช้าๆอย่างมั่นคงนะคะทั้งในเรื่องของสถานะความรู้สึกนะคะแล้วที่สำคัญเห็นไหมคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยนะคะแปดถ้วยมันเป็นในเรื่องของการเดินจากนะคะแต่ว่าใครนะคะที่ไม่มีความชัดเจนของคุณอ่าไม่มีความชัดเจนกับคุณนะคะคนคนนั้นนะคะก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้นะคะเพราะคุณจะดึงดูดคนที่จะทำให้คุณนะคะรู้สึกเติมเต็มรู้สึกมีความสุขแล้วก็คนคนนั้นนะคะต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกันเท่านั้นถึงจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อันนี้คือผลตอบแทนของคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจคุณจงจำเอาไว้เลยว่าหากคุณคิดดีซื่อสัตย์แล้วก็อยากที่จะพบเจอคนที่ซื่อสัตย์ในความรักคนที่มีความมั่นคงในความรักนะคะยังไงคุณก็จะได้เจอคนคนนั้นอย่ารีบร้อนนะคะโอเคหน่อยจำได้ละ สิ่งที่หน่อยบอกว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะเขามีความมั่นคงช้าๆเนิบๆแต่มีความนิ่งมีความสุขุมมีความใจเย็นในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องอย่าใจร้อนนะคะต้องใจเย็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะคุณจงจำเอาไว้เลยว่าสิ่งไหนที่รีบร้อนนะคะสิ่งไหนที่ยังไม่มั่นใจสิ่งไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วมันมันมีความเอ๊ะมันมีความแบบ ไม่ชัดเจนหรือว่าทำให้คุณมีความทุกข์ทุกข์มากกว่าความสุขนะคะคนคนนั้นนะคะเขาก็จะเดินออกไปเองค่ะมันจะมีบางอย่างที่มันจะมีทรายบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเลยว่าคนคนนี้ไม่ใช่หรือมันจะมีอะไรบางอย่างที่มาสะกิดคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า move on จากคนคนนี้นะคะคงจะมีความสุขมากกว่าคือจริงๆแล้วหน่อยก็ไม่ได้อ่า แนะนำหรือว่าไม่ได้ชี้โพรงหรือว่าชี้เส้นทางที่คุณให้คุณรู้สึกอ่า ดื้อดึงหรือว่าแข็งขันกับคู่หรือคนที่กำลังคุยอยู่นะคะแต่ว่าหน่อยหมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยสามารถที่จะรู้แล้วว่าอะไรคือความสุขของคุณเส้นทางไหนที่จะทำให้คุณหาความสุขได้ในระหว่างทางเติมเต็มคุณได้มากกว่ากันเนี่ยคุณจะเลือกสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นใครสิ่งไหนสังคมไหนสิ่งแวดล้อมไหนก็แล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะยิ่งทำให้คุณทุกข์เนี่ยหน่อยคิดว่าคุณสามารถที่จะ move on ออกมาได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะคนคืออ่าเพราะคุณนะคะคือคนที่คู่ควรกับความรักที่มีความซื่อสัตย์จริงใจมีความเกื้อหนุนกันมีการเติมเต็มให้กันนะคะส่วนภาพนี้ใครที่ อาจจะกำลังนะคะรอคอยนะคะตัวเล็กๆอยู่นะคะเด็กน้อยนะคะหรือว่าบุตรนะคะคนคนนั้นนะคะกำลังจะเข้ามานะคะเข้ามาเติมเต็มนะคะให้คุณกับคู่ของคุณได้มีความเป็นครอบครัวเป็น Family มากยิ่งขึ้นนะคะหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความ คิดบวกพลังบวกมีความซื่อสัตย์จริงใจและหวังว่าจะเจอใครที่ซื่อสัตย์จริงใจเหมือนตัวเองเข้ามาสักวันคุณจะเจอใครคนนั้นนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะต้องใช้ความชัดเจนต้องใช้ความเชื่อมั่นต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้อะไรหลายๆอย่างนะคะประสบการณ์นะคะในการมาตัดสินนะคะสิ่งไม่ดีคัดออกค่ะใกล้สิ้นปีแล้วสิ่งไหนที่ไม่ดี move on ออกมาได้แล้วค่ะคุณเห็นแสงสว่างพระจันทร์นั้นไหมคะ คุณกำลังจะเดินไปสู่ความสว่างไสวนะคะ ในตอนกลางวันก็มีพระอาทิตย์ ในตอนกลางคืนก็มีพระจันทร์นะคะ คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าในวันคืนที่มืดมิดคุณจะไม่เห็นเส้นทางหรือไม่เห็นแสงสว่างในการเดินต่อไปข้างหน้า คุณยังมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณยังมีพลังใจ คุณยังมี แสงสว่างนะคะ ที่ท่านมอบให้กับคุณเสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย